มาแล้วนะครับ กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32นะครับ ไฟสว่างโล่เลยนะครับ QSY แน่นอนนะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32นะครับ ตอนนี้แอดยืนอยู่บริเวณ หมู่บ้าน ชุมชนบ้านเมงนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี สะพานแรกนะครับที่เห็นเป็นสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยาง สะพานที่มีรถวิ่งด้านบนนะครับเป็นสะพาน ยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรี นี่นะฮะขุมพลัง 3,218 แรงม้านะครับ ของเจ้า QSY นะครับ มณฑลเจียงซูนะฮะส่งเข้าประกวด ไฟสว่างโล่นะฮะขนาดกลางวันนะครับ น่าจะเป็นไฟ LED นะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ไปทางกรุงเทพนะครับ น่าจะเป็นริ้วขบวน เมื่อวันที่15หรือเปล่านะฮะที่เป็นทำขบวนไป ด่วนพิเศษที่31นะครับถ้าใช่ คันนี้จะนำเบอร์5201นะครับลองดูว่าใช่หรือเปล่า นี่นะครับ number 5201นะครับ โอ้เสียงเงียบมากเลยครับเสียงเครื่องยนต์ นี่นะครับเจ้า QSY นะครับ5201นะครับ ใช้ริ้วขบวนของ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31เมื่อวันที่15นะครับที่ผ่านอำเภอบ้านโป่งไปนะครับ ตอนนี้ต้องชะลอขบวนนิดนึงนะครับมีขบวน สายน้ำตกนะฮะจอดอยู่ที่ทาง2นะฮะ นี่ฮะขบวนจอดเลยนะฮะ รอสัญญาณจาก ในสถานีนะครับ เราจะเห็นมีขบวน น่าจะเป็น 257 นะครับ จอดหลีกที่ทาง 2 นะครับ นี่นะครับ QSY นะครับ ใช้ริ้วขบวนของ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ เมื่อวันที่ 15 นะครับ ที่ผ่าน เที่ยวปฐมฤกษ์นะครับ วันนี้เดินทางกลับมาเป็นขบวน ด่วนทักษิณารัฐที่ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ น่าจะเป็นขบวน 255 นะครับ ที่หลีก ให้ที่ทาง 2 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ขบวนที่หลีกที่ทาง 2 เป็นขบวน 255 หรือ 257 นะครับ นี่นะครับกำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับสำหรับเจ้า QSY 5201 นะครับ ใช้ริ้วขบวน ปฐมฤกษ์นะฮะ ตัวนี้เป็นริ้วขบวนเมื่อวันที่ 15 นะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ วันนี้เดินทางกลับนะครับ เป็นขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 ชุมทางหาดใหญ่ กรุงเทพนะครับ เราจะเห็นว่ามีขบวนหลีกอยู่ที่ทาง 2นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ